พี่แม็ก นี่พี่ตั้งใจทำให้ฉันขายหน้าใช่ไหม ทำไมพี่ต้องไปบอกเพื่อนฉันด้วยว่าพี่ทำงานเป็นไรเดอร์อะ
นี่เป็นออเดอร์ซาลาเปาที่สั่งไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอ้าสา นี่แฟนเธอทำงานขับแก๊ปเหรอ
ใช่ครับ
เอ้าพี่บอส นี่พี่บอสแฟนเราเองเป็นผู้จัดการบริษัทพี่น้องกันอะ
เดี๋ยวรู้จักครับ
ฉันขอตัวก่อนนะ ไปสิ
ขับแก๊ปแล้วมันน่าอายตรงไหนสา เงินที่สาใช้สาจ่ายสาช้อปปิ้ง ก็มาจากการขับแก๊ปของพี่ไม่ใช่เหรอ
แล้วมันจำเป็นต้องไปประกาศให้คนอื่นเขารู้ไหมว่าพี่ทำงานอะไรอ่ะ พี่ไม่อายแต่ฉันอายนะรู้ไว้ด้วย
ถ้าสาอายมาก สาเข้าไปหาพี่ฟูคนเดียวเลยนะ พี่ไม่ไปแล้ว
สา นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมแม็กถึงกลับไปแล้วอ่ะ เรานัดกันมากินข้าวไม่ใช่เหรอ
ให้มันกลับไปเถอะค่ะหนูไม่อยากเห็นหน้า
นี่หนูพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงอ่ะ พูดจาอะไรอ่ะรู้จักให้เกียรติสามีตัวเองหน่อยสิ
พี่จะไปรู้อะไร ทุกวันเนี้ยยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งน่าเบื่อ เมื่อก่อนน่ะก็มีหน้าที่การงานที่ดีทำเป็นถึงผู้จัดการบริษัท แต่ตอนนี้อะไร อยู่ๆก็ตกงานมาเป็นไรเดอร์ส่งของ รายได้ก็น้อย ไปไหนมาไหนด้วยก็ขายขี้หน้าคนอื่น ทำไมชีวิตหนูถึงได้มีสามีแบบนี้เนี่ยซวยจริงๆเลย
พี่ก็ว่าซวยจริงๆเลยอ่ะ
เห็นไหมล่ะ นี่ถ้าไม่ติดที่หนูมีลูกด้วยกันนะหนูหย่าไปนานแล้วค่ะ
ผู้ชายที่ทำมาหากินอย่างสุจริตเนี่ย มันน่าอายตรงไหนมันผิดตรงไหนแต่กลับกันภรรยาที่ เอาแต่ใจวันๆไม่รู้จะทำอะไรนอกจากแต่งหน้าแต่งตา แต่กลับอายที่สามีตัวเองเนี่ยทำอาชีพที่สุจริต พี่ว่า แม็กมากกว่าที่เป็นคนซวย
พี่พูดแบบนี้ได้ยังไงอะ ไม่ว่าผู้หญิงคนไหนก็อยากได้สามีที่ทำงานเก่งแล้วก็หาเงินได้เยอะๆไม่ใช่เหรอคะ
สา นี่เธอไม่เข้าใจสถานการณ์เศรษฐกิจบ้านเราบ้างเลยเหรอ ว่ามันเป็นยังไง มีบริษัทมากมายที่ประสบปัญหาขาดทุน ต้องปลดพนักงาน ต้องปิดบริษัทลง ไม่ใช่แค่บริษัทที่แม็กทำงานอย่างบริษัทเดียวที่ต้องปลดพนักงาน นี่มันดีแค่ไหนแล้ว ที่แม็กเขาเป็นคนที่สู้ชีวิต เป็นคนที่ขยัน ทำงานทุกอย่างที่ได้เงิน เพื่อมาจุนเจือครอบครัว ผู้ชายแบบนี้ สายังว่าไม่ดีอีกเหรอ
แล้วทำไมสามีลูกปลาก็ทำตำแหน่งเดียวกันกับพี่แม็ก เขาถึงหางานที่ดี แล้วก็มีเงินเดือนที่เยอะกว่าที่เก่าได้ วันๆก็พาเมียไปกิน ไปเที่ยว ไปช้อปปิ้งอย่างมีความสุข หนูก็อยากมีชีวิตดีๆแบบลูกปลาบ้างเหมือนกันนี่
แล้วเธอเคยคิดบ้างไหม ว่าทำไมชีวิตเขาถึงได้ดีได้ดี ก็เพราะว่าเขาทำชีวิตของเขาเนี่ยให้ดีด้วยตัวของเขาเอง เขาคอยเป็นช้างเท้าหลังที่คอยเกื้อหนุนสามี สนับสนุนทุกอย่างที่สามีทำเป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้กับสามีเพื่อประสบความสำเร็จในชีวิต สาเคยได้ยินไหม ว่าเบื้องหลังความสำเร็จของผู้ชายคนหนึ่ง ย่อมมีภรรยาที่คอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้เสมอ พี่จะบอกอะไรให้นะ ยิ่งช่วงตกต่ำที่สุดของผู้ชายคนหนึ่ง สิ่งที่เขาต้องการที่สุด ก็คือกำลังใจและความเข้าใจ ไม่ใช่การดูถูกด่าว่า หาเรื่องทะเลาะไม่เว้นแต่ละวันอย่างที่สาทำอยู่ทุกวันนี้ มันจะทำให้ผู้ชายเนี่ยขาดความมั่นใจ แล้วชีวิตจะเดินหน้าต่อไปได้ยังไง น้องจำไว้นะ ชีวิตคู่จะมีความสุขหรือไม่มีความสุข มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่หนูคิด สิ่งที่หนูทำสิ่งที่หนูพูด ฮัลโหลแม็ก แม็กอยู่ไหนแล้วอะ เออแม็กกลับหาพี่เลยนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเอาสองคนดื่มกันซะหน่อย อย่าไปคิดมากนะ เราทำอาชีพสุจริตไม่คดโกงใครจะไปกลัวอะไร ไม่ต้องสนใจคำพูดใครทั้งนั้นแหละ จะสูงจะต่ำเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่อาชีพ แต่มันอยู่ที่เราทำตัว รีบกลับมาเลยนะ พี่รอแกอยู่